สวัสดีครับแม่นุชคร
สวัสดีจั้า
บ ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมมาหาคุณแม่นุชครับมาตามต่อแนวทางงวดของวันที่ 31 กรกฎาคม 66 ครับ มื้อนี้ก็ คุณแม่ก็ว่าคุณแม่ฝันแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้าฝันแล้ว
ครับครับมื้อนี้ก็ มาอยู่หลังบ้านของคุณแม่นุชครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับคุณแม่นุชกันเลี้ยงไก่ตีไว้หลายครับ
เลี้ยงไก่ตีเลี้ย
ครับ
งเป็ดเลี้ยงหยังแน่แล้วนะหลังบ้านเนี่ย
ครับครับ
อ่า
ไก่ตีนี่แม่ เลี้ยงไว้ เพื่อความสวยงามบ่หรือว่าจังได
เออสวยงามเนี่ยลูกชายมันก็ตีมันก็เล่นของมันแหล้วลูกชายเนาะ
อ๋อ
เออลูกชายมันตีมันมาไกลนะ
ครับครับ
จ้ามันก็เอาไก่เอาหยังแน่
อืม ครับ
อ่า
งวดที่ผ่านมาเป็นจังไดแม่
โอ้ก็พอได้อยู่ได้งวดที่ผ่านมาแม่ก็ถืออยู่แต่มันหันถือแบบว่าเจ้าบ่ได้มาทายเนาะมันโกงสุดท้ายแห้ง
ครับ อืม
คืองวดนี้มันออกวันที่เท่าไหร่15 16แม่นบ่
ครับ
16ปุ๊บมันขึ้น10 15ปีมันฝันมัน
อ๋อก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ
เออ จ้าเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปแม่ก็ได้30 20 บาทหอมปากหอมคอ บ่เคยได้หลายจ้าเทื่อแต่แม่อยากได้หลายมันก็บ่ได้เนาะ
ครับ
ในความฝันถือซุงวดเด้แต่แม่ได้น้อย
เดี๋ยวไอ้งวด ครับครับ
ค่ะ
เดี๋ยวงวดนี้เฮาเอาใหม่เนาะแม่เนาะ
เอาใหม่เนาะเอามันปังๆนี่นะจักเทื่อละสามโตแตกนั่น
ครับ ครับให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้
อืม แม่น
ถือเลขนำแน่
เออแม่น
ครับแล้วก็น้องจุ๊บจิ๊บกับมี FC ถามหาหลายเด้อแม่
แม่นบ่
ครับ
มันเป็นหยังมันคือบ่
ถามน้องให้เบิ่งแหน่เด้อ
เดี๋ยวสิถามให้เบิ่ง
ครับว่าในงวดนี้น้องถ้าน้องฝันโทรไปบอกผมแหน่
ค่ะ ค่ะ
ครับ แม่เดี๋ยวเฮามาเว้าฝันแม่ดีกว่าเอ้าแม่นุชฝันว่าจังไดครับผม
ยังว่าแม่ฝันเนาะ คือจังเขาป่าโหกโขกเนาะหกมันหกแห้งป่าแม่ก็เขาไปจักย่างไปหยังดอกหันเขาไปเนาะ
ครับ
บ้านก็ไปพ้อเสือเสือนั่นสามตัวตัวใหญ่สามตัว
ครับ อืม
ตัวน้อยนะห้าตัวมันยืนเรียงกันอยู่ก็เลยว่าโอ้ยในความฝันเนาะป่าดงดิบป่าเสือตัวนี่สิออกไปได้จังไดแหละก็เลยว่าเสือก็มาก็เลยว่า
ครับ
สิเมื่อบ้านได้บ่บ้านนี้เสือเพิ่นก็เห็นเนาะเหลียวเห็นแล่นลูมาเลยเสือสามตัวนั่น
ครับ
แล่นลูมาหาแม่มากัดบันกัดขาแม่แม่ก็ ล้มลงแม่ก็มันก็ลากแม่ไปเนาะ
ครับ
ลากแม่ไปตีตีตีใส่ต้นหมอกต้นไม้แม่ก็บ่ตายเด้แม่ก็ฮ้องโอ้ยโอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะสิเมื่อบ้านได้แม่ก็เลยว่ามันจะมาเฮ็ดจังสิตายก็ตายบัดนี้ล่ะก็เลยว่าบัดนี้เลี้ยวเลี้ยวขึ้นเทิงๆพญาครุฑบัดนี้
ครับ
พญาครุฑก็เพิ่นก็เหาะลงมาซักจึกลงมาเต้นจึกลงมามีปีกเนาะเฮ็ดอยู่จังซี่เพิ่นก็เอามือเอาปีกเพิ่นชี้ว่ามึงสิตายมื้อวันเกิดมึงนั่นล่ะมึงเกิดวันที่15มึงก็สิตายวันที่15เพิ่นว่ามึงเลยได้
ครับครับ อืม ครับครับ
เพิ่นเว้ากับแม่น่ะ
ครับ
ห่วยแม่ก็เลยว่าห่วยสร้างว่าแต่น้อสิตายวันที่15ก็เลยว่าสิตายคือมื้อวันเกิดวันเกิดกับวันที่15เนาะแม่เกิด
ครับครับ
โอ้ยสิตายบัดนี้ล่ะก็เลยว่าห่วย
ก็แปลว่าฝันนี่ก็ถือว่าได้เลขเลยอีกอะ
แม่ได้เลขเลยอยู่แต่ มันเกิดคือว่าวันที่15เพิ่นว่าเนาะเกิด
15 ครับครับ
มึงเกิดวันหยังมึงก็สิตายวันนั้นล่ะเพิ่นว่า
อืม
ก็ได้15แม่ก็ได้อยู่ 15บาดแม่ก็มาตี
ครับ
เสือนั่น4
ครับ
4 4 5 3เนาะ
ครับ
เพราะว่าเสือ4ลูกมันก็5บาดนี้เสือนั่น3บาดนี้เสือ3 โตวแม่เอามารวมใส่กัน
อ๋อแม่มารวมใส่กัน ครับครับ ก็แล้วแต่คนตีเนาะแม่เนาะ
แม่นแล้วแต่คนตี
ครับครับ
บาดนี้แม่ ก็ว่าเลือดในขาแม่ก็ตีเป็น8อีกขุมหนึ่งเด้
ครับ
8 5 3 5 6
856
เพราะว่าอายุแม่
อายุแม่56ปี
56แม่ก็เอาใส่นะ
อ๋อ ครับครับ อืม
856
แม่เกิดวันที่15เนาะ
เกิดวันที่15
เออแล้วก็พศ 2510อ๋ออายุ56ปี
510 56ปี
ครับครับอยากสิเกี่ยวกับอายุของแม่นั่นแหละ
มันสิเกี่ยวว่าเพราะว่าเพิ่นกัดขาเนาะ
แล้ว ก็ตรงกับที่ว่าพญาครุฑเพิ่นเว้านำ
เพิ่นเว้านำ
ครับครับอืมแล้วโดยรวมแล้วแม่สิตีเป็นตัวเลขตัวใดแน่ครับผม
ตี4 4 5 3 4 5 3แล้วก็8
ครับ
5 6แล้วก็15
ครับ ครับ
15แล้วก็โอ้ยแม่ มีมือทัดมาเนาะมือทัดมาแต่ฝันสั่นๆ
ครับครับ ครับ
คือจัง มีคนที่เพิ่นตายแล้วนั่นล่ะในข้างบ้านนี่ล่ะ
มื อถัดมานี่อีหยังแม่
มือทัดมามือก่อนบ่แม่นมือทัดมือก่อนฝันอีกมือหนึงน่ะนะก่อนมือนี้ก่อนมื้อคืนนี้
ครับครับ
ฝันว่าคนข้างบ้านเพิ่นตายเนาะเพิ่นก็ว่าโอ้ยซื้อเอานี่เด้องวดหน้าเพิ่นมากระซิบนะ
ครับ
631
อ๋ออันนี้คือตัวเลข
ตัวนี้เขากระซิบบอก
อันนี้ผีบอกเลข
ผีบอกเลขตัวนี้กระซิบบอกก็เลยสิเอาใส่น้ำนะให้
ผีได้ผู้ใดแม่จำได้บ่
ปู่ข้างบ้านนี่ที่เพิ่นตายตายโดนเติบแล้วล่ะจ้า
เพิ่นตายไป เพิ่นมากระซิบบอกเลขบ่แม่
ตายโดนเติบ มากระซิบบอก
อืมอันนี้ก็คือฝากไว้ซื่อ
ฝากไว้ฝากว่าถ้ามันออกนะเพราะว่างวดว่าหันเรามาบอกเขาเขาตีถือกันอยู่เด้
ๆครับครับ
เขาซื้อกันตีถืออยู่งวดว่าหันเขาก็ได้ผู้ละน้อยๆ
อืม ครับครับ
ได้ผู้ละ9 บาท10 บาทอยู่
ครับ
โอ้ยดวงแม่นบ่มีคือเขาเนาะบ่แม่นว่าเอาได้คนที่ถือเลขมือบ้านแม่นี่ ได้แสนกว่าบาทนี่เอาเขามาให้แม่เลยได้เลขนั่น
ครับครับ
530นี่เขาเอามาให้แม่เลยเอาพี่นางเขาเอิ้นแม่พี่นางเนาะพี่นางนี่
ครับครับ
อันเลขนี่ซื้อให้ผมเด้อผม
ถึกแสนถึกแสนกว่าบาท
140,000
โอ้ไอ้ที่ว่า
เอาไรนั่น
อ่า พอฉลองพอฉลอง
เอาหลองพอฉลองนะ
ไอ้เมื่อกี้เจอเล่าแล้วเล่าว่าเล่าไปปลูกมันอยู่
เจอแล้ว ไปปลูกมัน
เดี๋ยวมื้ออื่นเราบอกให้ผมมาเฮ็ดคลิปความฝันเรา
นาลานาลา
บอกว่าเราฝันแล้ว
เราขี่รถปูดมายังมื้อเช้าเนาะพี่นางพี่นางอันผมสิบ่ได้อยู่เด้ผมฝากอันเลขในเด้อซื้อให้ผมแน่530นี่200คูณ100แล้วว่ะแม่ก็เอาบินตัวนั้นล่ะไปซื้อให้เขาแม่มันบ่เอานำเขาแต่มันโง่เฮียงยังวะ
เห็น เห็นเขาเห็นเราว่าเราได้แสนกว่าบาท
140,000
ครับ
โอ้
โอ
ย้แม่สิได้แฮงเลขอยู่ในมือเอาไปซื้อให้ซ้ำน่ะนะโอ
ย แต่ของบ่ซื้อ้นำ
ยแต่แม่โง่เจ้าของบ่ซื้อนำ
ครับ เห็นพ่อบอกว่าเราได้เลขมาจาก ไก่ใหญ่แมงมุมแล้วฝันนี่
ใหญ่แมงมุมแล้วว่าเรานอนอยู่พี่นางข่อยนอนอยู่ข่อยแก่เจ้าฟังเด้อเจ้าสิเอานำข่อยบ่เพิ่นว่า
ครับ ครับ
ข่อยนอนข่อยเหลียวขึ้นเทิงฟ้าอยู่เทิงนอนอยู่เทิงเฮือนข่อยน่ะแหมใหญ่แมงมุมเพิ่นว่ามันเป็นเลขเลยเด้6โอ้ย530เลยเพิ่นว่า
อืม ตรงๆเลยเนาะเราได้มา
ตรงๆเลยเพิ่นว่า
ครับ ผมบ่ได้มาเฮ็ดคลิปพร้อม ไอ้ผมมาเฮ็ดคลิปอยู่แล้วพ่อน่ะบ่ว่างจักเที่ย
เอ้ย เราบ่ว่างจักเทื่อ
ครับ แปลว่าเรามีธุระเฮ็ดบ้านเราแน่แล้วก็ไปไอ้เกี่ยวกับให้เขาไถดินขุดมันเราสิปลูกมันนะครับ
โอ้ แม่นแม่น แม่น แม่น
เราบอกผมอยู่ว่าเราเสียดายคักแล้วว่า
บาดนี้ มื้อเช้าเราก็มาเว้าได้ว่าพี่นางโอ้ยข้อยได้เด็ดอีกเลยเด้พี่นางเพิ่นว่าเจ้าถาวนำข่อยเด้องวดหน้าเพิ่นว่า
ครับ ครับ
ก็เลยว่าเออเอาแท้ละงวดหน้า <laughs> มาเจอ
นี่เราบอกเจอกันแล้วเราบอกผมว่ามื้ออื่นให้มาหาเราบอก
บ่มื้อนี้เราบ่ว่าง
ครับมื้อนี้เราไปไอ้
แม่นโอ้ยยัง
เบิ่งเขาไอ้
มันขึ้นอยู่กับดวงคือกันเด้เนาะ
ปลูกมัน ครับแม่น
ก็สิว่า
ดวงเรากำลังมาแม่
ดวงเรากำลังมาดวงแม่บ่มีสักเลขตัวเดียวขุมเดียวนี่แม่เราเอามาให้แม่ซื้อเลย
ครับครับ
บัดนี้พอออกเลขออกแล้วพี่นางเจ้าได้ซื้อให้ข่อยบ่บ่แต่สิซื้อที่ก็เลยว่า
อืม
ซื้อที่ก็เลยว่าเต้นโด่งๆให้เล่าที่เลขออกเต้นเลย
ครับครับ ครับโอเคเนาะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิไปตามให้ท่านผู้ชมเพิ่นไอ้เบิ่งนำเพราะว่าเพื่อได้โชคได้ลาภครับพ่อฉลองนำครับแปลว่าดวงเรากำลังมาช่วงนี้
ค่ะ แม่นแม่นได้อยู่ดอกเราฝันแล้วเราว่า กำลังมา
ครับ ในงวดนี้เนาะครับ ก็คือว่าคุณแม่นุชครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ฝันว่าตัวเองโดนเสือกัดเนาะแม่
เสือกัดเสือกัด
เสือน่ะมีลูกอยู่5ตัวครับ
ตัว
มีตัวใหญ่อยู่3ตัว แต่คุณแม่นุชเนี่ยโดนตัวใหญ่กัดครับ แล้วก็ลากไปครับ ลากไปแล้วก็ไปเจอพญาครุฑครับ
ค่ะ
พญาครุฑก็เหาะลงมาเนาะ
จ้า
แล้วก็ชี้หน้าแม่เนาะ
จ้า
ชี้บอกว่า
จะตายวันเกิด
แม่นุชเดี๋ยวจะตายวันที่ 15
เกิดวันไหนเกิดวันที่15จะตายวันที่ 15
เกิดวัน จะตายวันที่ 15ครับ แม่นุชก็เลยตีตัวเลขให้ว่า453แล้วก็856อายุของคุณแม่นุชก็คือ56ปี คุณแม่นุชก็เลยเอา8มาใส่ เพราะว่าเสือกัดเลือด
เลือด
ที่ขาเลือดอาบเต็มขาเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับ แล้วก็มี15ครับ15ก็คือ วันเกิดของคุณแม่นุชครับ คุณแม่นุชเกิดวันที่15
ห้า
เดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2510ครับอายุ56ปีครับ
จ้า จ้า
แล้วก็คุณแม่นุชก็ฝันก่อนความฝันอันนี้เนาะแม่
จ้าจ้า
ก็คือ ฝันก่อนคืนหนึ่งก็คือว่ามีคนตายครับที่คนข้างบ้านนะครับ
จ้าข้างๆบ้านตาย
ลุงข้างบ้านครับเขาตายแล้วเข้ามากระซิบบอกเลข
จ้า
แม่นุชครับบอกว่าให้ซื้อด้วยในวันนี้ 631ครับฝากเป็น
631 จ้า
แนวทางให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูครับ
จ้า
เราก็ไม่รู้ว่าเลขจะมาหรือไม่มาเนาะแม่
จ้าจ้าจ้าบ่ฮู้เลย <laughs> กัน
ครับ ครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอบคุณคุณแม่นุ่นมากๆครับแม่คร
จ้า จ้า สวัสัดีค่ะ
บ ครับแม่ โอ้ยเสียดายเนาะแม่เนาะ ได้เลขมากกับบ่ซื้อน้ำพอร้องเนาะแม่
เสียดายแฮงเลยเสียดายเสียดาย
ครับ